มันถือแล้วเจ้าว่าอายุสิบสองปีเพิ่นเอาผัวช้อนบ่อนเนาะ
แม่น
แล้วมีลูกอ่อนให้เอากินนมเพิ่นว่า
หันเด้
องค์พระเจ้าโคดมลิงเห็นแน่เปิดพอกระซ้อมมาเถิดมันสิแม่นหรือไร
เออ
ฮะ อันนี้มันโอ้แต่คอแต่บิดตำบ่ผมมันหลายได้คอพระพุทธเจ้าเป็นทวายไว้แม่นอีหลีเนาะ
อื ม
อืม จังว่า มันทางมีดอกเพิ่นเพิ่นลิงเห็นเบิดแหละ เพิ่นทวายไว้มันแม่นว่าจะทวายขึ้นหลังไม่ได้ทวายไปหน้าก่อน แล้วไปถือเบิด
อืม
แล้วก็สิบสองปีไปสิเอาผัวบ่
แม่น
ยังบ่ได้ปะนมซ้ำตะกี้เนาะ
แม่น
ยังกินนมแม่อยู่ได้สมัยน่ะ
แม่นล่ะประตูยังกินนม
โอ้ย ไปกับไปบุญไปชินกับไปนำแม่กูมือเดโต สิบปีน่ะมันเทียมผู้เบาแหละ มันฮอดแป้นมาแล้วจังว่า นุ่มก็ตาย เฒ่าก็ตายนุ่มก็ตายตะกี้ เมื่อเห็นลานไผเชียจักเถื่อ
มีแต่แยงบ่
มีแต่แยง อืม
เออแต่ก่อนเพิ่นเอาขี้ควายทาเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โอ้ขี้ควายทาจังว่า บาดเฮือนก็บ่มีชานลานชอนปู่เพิ่นว่า
เออ เอ
ฮะ
อเว้าไปแล้วบัดนี้
มันเป็นไปแล้วจังว่า ตะกี้นี่โต ปู่ชาวลานนะเนาะ
แม่น
เนี่ยนี่เขาสอนหัวเจ้าแล้ว มันฮอดสมัยมันเลยเฮือนพอบ่มีชานบ่มีแล้วเฮือนไปก็มีแต่เฮือนดินเนาะ
อืมแต่กี้ปู่สอนหลาน
อืม ตะกี้ปู่ชาวลานลานสอนปู่เพิ่นว่า แต่มันเบิดไปแล้วจะว่าเฮ็ดอะไร ตามมันยุคสมัยนั่นแหละเนาะ
โดย
อืม ตะกี้ปฏิเคยเห็นแม่นบ่
โดย
ว่างอันสาวสามสิบปีโอ้ยจะนอนนี่เฮ้ยนั่งอยู่นี่ก็เห็นรูปอยู่หันอยู่นี่
อืม
ไปก็ว่าเหมาะแม่นบ่แม่นบ่ แม่นได้ใด ไม่ได้ไปเห็นอหลีแม่นบ่
โดย
อันนี้แล้วนี่ นั่งอยู่ชาลัดอยู่ประเทศใดก็เห็นฮะ
แม่นถูกอีหลีเนาะประตูเนาะ
ทึกเบิดเพิ่นทวายไว้
อยากเห็นเดี๋ยวนี้ก็เห็น
เออแล้วเห็นได้ใดก็เห็น
เออ
คนบนบ้านตามเข้าโคกเดียว มันสิแม่นบ่เพราะว่า
อืม
มันเลยพังไปพังมาแบนเลย ผู้เฒ่าและลูกน้อย ถือได้เด้อผู้เฒ่าและลูกน้อยนี่นี่
เอาหลานบ่
เอาหลานนะครับ <laughs> เขาไปหาเงินเนาะ ฮะ แค่นั้นมันบ่ได้ดอกลูกเอาหลาน
อืม
จังว่าเพิ่นทวายว่าแม่นเบิดใดจังว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นรู้จักเบิดอืม อายุมิมันถือแล้วเจ้าว่าอายุสิบสองปีเพิ่นเอาผัวช้อนบ่อนเนาะ
แม่น
แล้วมีลูกอ่อนให้เอากินนมเพิ่นว่า
หันเด้
องค์พระเจ้าโคดมลิงเห็นแน่เปิดพอกระซ้อมมาเถิดมันสิแม่นหรือไร
เออ
ฮะ อันนี้มันโอ้แต่คอแต่บิดตำบ่ผมมันหลายได้คอพระพุทธเจ้าเป็นทวายไว้แม่นอีหลีเนาะ
อื ม
อืม จังว่ามันทางมีดอกเพิ่นเพิ่นลิงเห็นเบิดแหละเพิ่นถอยไว้มันแม่นว่าจะถอยขึ้นหลังไม่ได้ถอยไปหน้าก่อนมันแล้วไปถือเบิดแต่ก็สิบสองปีไปสิเอาผัวบ่
อืม แม่น
ยังบ่ได้ปะนมซ้ำตะกี้เนาะ
แม่น
ยังกินนมแม่อยู่ได้สมัยน่ะ
แม่นล่ะประตูยังกินนม
โอ้ย ไปกับไปบุญไปชินกับไปนำแม่กูมือเดโตสิบปีน่ะมันเทียมผู้เบาแหละมันฮอดแป้นมาแล้วจังว่านุ่มก็ตายเฒ่าก็ตายนุ่มก็ตายตะกี้แต่ว่าโว้ยแต่ว่ามีหลายอันหลายอย่างคนเฮากับมือนี่
เฒ่าก็ตายหนุ่มก็ตาย
เออตะกี้นี่โอ้ยก็แม่นแล้วก็แม่นแล้วถือลงมาก็แน่นั้นแม่นบ่สังขารสังขารมันก็ขอดนะจังว่ามันขอดมันฮ้อนไปเบิดแล้วกับมือ
อืมเนาะพ่อเฒ่า
อืมสังขารมันก็ขอดปีเดือนก็บ่คือเก่าแต่ว่าคนเฮาน่ะผู้ผู้หลายคนก็บ่อยากพังบ่ได้แล้ว
โดย
แต่ว่ามื้อนั้นนะก็แต่งขันในลำนะประตูโอ้ยมาแรงก่อนมาแรงก็เว้าไปใหม่เสีย
เจ้าบ่ลำบ่ก็บ่ลำให้เพิ่นฟัง
คนคนบ่หลายคนบ่หลาย
อยู่ไสอยู่มือบุญน่ะบ่
มือบุญแจกในบ้านนี่นี่ก็แต่งขันน่ะชาวพันธุ์อู้กูไปเอาไปทางเงินเท่าวะ
ก็อยากลำเนาะ
มาแรงก่อน มาแรงก่อนกูสิเว้าวะ
บ่ต้องอันนั้นเนาะเนาะพ่อตู้เนาะแต่ว่าม่วนแล้วนี่บ่หานั่นก็ลำเนาะ
หลาย
ถ้าใจม่วนแล้วนี่
ลำประวัติอยู่กับพังเนาะ
อ้า
เลยยาไปเสียคนบ่หลาย
เออลำโลดพ่อตู้เอ้ยเป็นที่ระลึกให้ลูกหลานเบิ่ง
เออบาดมีโอกาสก่อน
ที่ระที่ระลึกไว้
เพราะว่าอันนี้เขาเว้าจะให้เขาอันหู้เนาะ
เออ
มันก็คืออยู่ไรจะว่าเพชรบ่สองพันสิบห้านี่คนนี่บู้บ้านใดกัน
อืม โลกาสิไหวหวั่นบ่
ง้อมลายได้โลกาไว้วันนี่ลายแต่ละบ้านนี่ผู้เป็นนั่นหนึ่งมับปโนมับรุ่นได้
โอ
สอ้งพันสิบห้านี่เพิ่นทวายไว้ได้เด้
ทวิตปีนี้เด้ใครแน่
ปีนี้ก็ค่ายไปค่ายไปในระหว่างหกปีนี่คำว่าพังไปในปีกุลจังว่าเดือนสี่ปีกุลพังไปยังอีกหกปีเนาะ
โดย
ของเพิ่นทวายไว้ซ้ำนะ
อืม
แต่ว่าสองพันสิบห้าในนักหน่วงเพิ่นว่า
โดย
บ้านนี้ปีกุลนี่พังเบิงยังอีกหกปีคำเอาเฮ็ดได้ได้คนก็ให้ถือศีลไหว้พระภาวนาได้
อืม จั่งสิยืนเนาะ
จังสิยืน
โอ้
แต่ว่าเดือนสี่ปีกุลนะไผมีบุญจึงจะเห็นไปหนาเพิ่นว่า
เออ
พากันเดินไม่ออกเอ้ยโยมเอ้ยพากันถือศีลห้าภาวนาเที่ยงเที่ยงได้ บ่มีวันว่าเล่นเห็นแล้วเมื่อยมโนเพิ่นว่า
อืม
ในอันปีกุลนะ คำบ่เฮ็ดก็บ่ได้อีก
อืม
มีแต่ไปกินเหล้ามายาเนี่ยก็สิบ่คักบ่ได้อีกเนาะ
บ่ได้
ในปีกุลเนี่ยเพิ่นให้ตั้งสติเที่ยงๆอืม
เออ
คือที่แลเห็นมาในจังหวะปีสองพันห้านี่โอ้ยบ้านใดพังไปนี่ก็มาจะเป็นแนวหนึ่งก็ไปเลยเป็นแนวหนึ่งก็ไปเลย
อืม
มันฮ้อนเพิ่นว่า บ่ละคนก็แม่นอยู่ย่อเฮือนย่อชานก็แล้วแต่จิตใจไผมันเนาะ
อืม
ในปีมะโรงเพิ่นบ่เฮ็ดแต่แท้ได้ บ่ละคนเพราะว่าเดือนหนึ่งเดือนสองเบิดมันบ่เบิดครับบ่เดือนห้าพุ่น ปีมะโรงหัดนี้นี่เบิดแล้วนี่ แต่เดือนห้าสักอันน่ะสังกาสังขารหลวงนี่เบิด
เดือนห้าลาว
เดือนห้าลาวหักเพราะอันหักกันพันก็ร้อยยังบ่เบิดได้
สังกาสังขารหลวง แม่น
แล้วก็ร้อยแล้วนั่นคืออัน สองพันยี่สิบห้านี่ยังนี่
ยัง
อืม สองพันยี่สิบห้าโลกาเสวัยวันมันว่า ความอัศจรรย์จะที่มีเกิดขึ้นก็หลายบ้านผ่านเมืองพอ
เออ
มันเบิดผ่านเมืองเบิดผ่านเมืองผ่านแขงเนาะ
แม่น
มาสิเว้าให้เกี้ยงตามเรื่องมันมีตามคดีกูสารว่ามาพอหูดูตามพื้นแผนบันว่า เมืองผู้มีหมู่ทรงพุงระบาดเจ้าพังแล้วห้ามเพิง ทุกวันนี้โลกจะพ้มเดือดร้อน เขี้ยวขึ้นชนโกลาหังมนุษย์โกกังวลโลกคนเฮาใหม่ได้
อืม
สิว่าใหม่ก็ได้สิว่าใหม่ก็ได้ ว่าใหม่เสีย หรือสิว่าใหม่ก็ได้
นคร
องค์กษัตริย์ชาไทยทรงยามผู้ฮอด คิดเบิ่งเด้อข้าวก้าวหน้าพุ่นเมืองบ้านสิบุญไว้
เมืองเมื่อก้าวหน้าพุ้น
เออเมืองบ้านสิบุญไว้
เออ
บ่แม่นว่าก้าบ่แม่นว่าบุญไว้เชิกไว้เสีย พระกลิงเห็นโหดร้ายหลายอย่างในมนุษย์ ใกล้เครื่องศาสนาพุทธ คนไอ้คนคนที่กองกันตายดังคอนเข้าปั๊มฮะ
อืม
พระกลิงเห็นแล้วสรญานตัดซอยพังเอาเยอะพุงพี่น้องลุงป้าญาลาน ตอนนี้ไว้พังก่อนตอนแถลงหาสิแปลงก่อนสารเปิดตามพระธรรมเจ้า เอาแต่พอพังได้พุทโธธรรมบอกพระเจ้าให้ตัดแบ่งเพื่อแสดงบอกไว้ให้เฮาฮู้ต่อมา
อืม
เพิ่นก็บอกอยู่หากคนเฮามันบ่พังเนาะ
อื
อืมจังว่า
ม
อันนี้ว่าเอาแต่ปลายมันสิได้ ตัวนี้มันช่องหน้าพู
มันหลายเนาะพ่อเนาะ
มันหลายก็หักจื้อเบิดอยู่ดอกแต่บ่แม่นว่าสิเว้าไปบ่หลบตบแต่ว่านั่นตำรามันเนาะ
แม่นเว้าตามตำรา
อืม ว่าตามตำราได้เพิ่นผู้อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็กว่าเฮาก็หลายหากอันนี้เว้า คำผิดพลาดก็ขออนุญาตเนาะ
โดย
แต่มันมีตำรามันมีตัวหนังสือเฮาก็เว้าตามตัวหนังสือเนาะ
อืม
อันนี้จังว่าเพิ่นทายแต่ข้อที่หนึ่งฮะ ข้อข้อที่สิบหก ในข้อตัวนี้นี่
ประตูนี่ได้เบิดที่หนึ่งอ่ะที่สิบหกนี่
ได้บัดได้บัดกระปากบัด
โอ
บ่ได้ข้างพอ้โตแหละอืม
ถือว่าเก่งเด้อนี่ดีเด้อนี่ประตูเอ้ย
จังว่าพลังคนกับเขาก็ถามมาได้
เรียนจักมื้อนะประตู
อัน ก็บ่ได้หึงได้
อืม
เขาเจ้าว่าเราบทเรียนแบบใด แบบว่าคนนอนสงัดหรือว่าบ่ายหนึ่งบ่ายสองเขาลุกโลด
โอ
เพ้ราะสงัดมันเนาะบ่ให้มีโอ้โหแช่น
แม่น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 
ก็เลยไปข่าวอืม
ให้มี ให้มีสมาธิ
เออสมาธิ
เราก็ได้ยิน
น่ะ
เพิ่นเว้าอาจารย์เพิ่นเว้าอยู่ตอนเราเรียนก็ได้
อืม
ถ้าว่าอยากจื่อไว
อืม
เอาช่วงหัวแลงหรือว่าลูกหลานยังแซวๆอยู่เจ้าไปอ่านบทเรียนนี่
โอ้ยมาฮอด
จั่งใดก็บ่จื่อเพิ่นว่า
มาฮอดลงพอเลย
จักหน่อยร้องใส่นำหลาน
เออ
หวด
เออ
กระบอกกระแวกอยู่เด้
ลืมแล้วบัดนี้เนาะมันลืมได้ขอเนาะอ้าวลืมแล้วเด้
ลืม ให้เจ้านอนพักผ่อนเวลาช่วงนี้แหละเลิกๆแหละขึ้นมาเรียนเพิ่นว่ามาท่อง
เออ จันวานคือกันจันวานแล้วว่าบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วลุกโลดจันวาน
อืม ก็ซั้นแหละก็ตื่นแต่เลิกและอ่าน
อืมอ่านเว้นเออเว้นว่าพวกไปเราบทเรียนแต่เว้นหนังสือเนาะ
ช่วงเช้านี่จื่อไวพ่อตุ แม่น
เพราะว่ามันบ่มีเสียงน้องใช่เนาะเออไผก็บ่ได้เว้าหยังเนาะ
สามโมง ช่วงสามโมงสี่โมง
อันนี้เขาก็ว่าได้ได้ตู้เออเขาก็บ่ว่าดอกเขาน่ะบ่ได้เป็นพวกกระบอกกระบวนดอกค่ะมันหมักเนาะ
มันมักเนาะพ่อตุเนาะ
อยากได้
เออ
อยากได้นี่มันได้นะ
คือจะได้หยังแม่นได้
มันได้อืม
โย เก่งเติบเด้อพ่อตุเอ้ย
เอาตะกี้ ว่าคนอนุญาตเลือกจักสารจะได้ของตาโลเนี่ยเนาะ
ได้
เฮ็ดอะไรก็บ่ได้เฮ็ดอะไรก็บ่ถือ
เออ เออ
เราตอก หอบเมื่อแล้วหาน้องชายน้องเมียผู้ตายนั่นแหละ
เออ
ไปเบิ่งเขาเจ้าคัดโอ้ยเฮ้ห่านเห็นบ่
ได้เนาะ
เอามาคัดลมไปลมมาคือชานเต็บเข่าเนี่ยได้ได้แล้วก็มือนี่เป็นยังคัดลมไปลมมา
อื ม
ของตะแหลวเนาะ
อืม
เฮาก็ตะแหลวเต็บเข่า พลคนเอ้ยบอกบ่ได้เป็นปอบมันจะเป็นไปทางมันมันลายตาผมบอกนะมีแต่ว่าตั้งสติเองโลด
บ่ดอก
อืม
บอกเป็นปอบบ่พ่อตุ
เขาหักว่ามันบอกบ่เป็น
อืม
ผู้ผู้บอกมันบ่เป็น อืม ข้อนี้เฮ็ดซ้ำก็ต้องพัดก็ได้ได้แต่แล้วนี่
โอ้
อืมเพราะเขาคิดในใจเองเนาะ
อืม
โอ้มันความชามเพราะนี่มันหันมาความชามแต่แล้วก็ได้
อืมอืมอืม
อาก็จะว่าโอ้ยคำบอกนี่เป็นปอบแท้มันจะเป็นไปช่างเขาเนาเว้า
ประตูเว้าเป็นตาเงิดเด้
จะว่าเรื่องสติปัญญาเองหลายคนเฮาเฮ็ดก็ได้บ่แม่นว่าสิ
อืม
ก็แม่นอยู่หมู่บอกเนาะบอกแต่กกแต่ข้าวมันบอกบ่ตัวหนึ่งเฮาก็เฮ็ดไปก็ได้
อืม อืม
คู่มือนี่เขาเป็นนำโทรศัพท์นี่ก็หลายนะ
โอ้เรียนนำแม่นหลายถ้าผู้ใดเอาใจใส่เรียน
เออ ชื่อว่ากี้อยู่อันชมชุกนี่มียิงนะหาก็ได้ลูกหนึ่ง
อา เปลี่ยน
ตลอกแต่แล้วนี่บ่ได้ค่าเบิ่งอันนี้นี่
เป็นเบิด
เบิ่งในโทรศัพท์ เขาเข้าใจเนาะ
แม่นแม่นแม่น
การติดเข่าจะน้ำนี่ก็บ่ได้ยากเอ้าย่อในนั่นย่อในนี่
ได้แล้วประตู
ฮะ ในนั่นหลายคนเฮา เขาจะมักเขาจะอยากได้นะเนาะ
แม่น
นำอยู่นี่ที ผู้จะได้ก็แม่นนะพระจะว่าได้ก็ว่าขอบ่ได้หัวคือก็พังเทศพังธรรมมหาวนบมือของมือ
เห็นได้สับประตู
นั่งสมาธิพังนี่ก็ได้คือกัน
เออ
พนบมือนบที่ชื่อมือผัดจะหน่อย ถามพนัน ว่าขึ้นตอนนั้นแล้วไม่ได้ได้เนาะ อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นว่าบ่นบบ่นบก็ได้ก็นะตั้งสมาธิพังเนาะมิแต่ว่า
เออ
นั่งที่จะมอมนี่ก็มือที่เขาก็พังอยู่เนาะ นบซื่อๆแล้วหักใจผู้ๆเว้าพื้นกันเลย
เออ อืมอืมอืม
มันจะได้ไปซัก เราคนเอ้ย เว้นว่า ตอนที่เวียแล้วบัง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 อาจารย์เพิ่นก็ลงเลย
แม่น
เพิ่นบ่ให้ปากแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
มีหยังก็ให้เว้ากันแต่ยังบ่ได้เข้าอัน พังเทศพังธรรมเพิ่นว่า อันนี้ครับพังธรรมเฮ้ยอันนี้ก็ลงอันนี้กำลัง
อืม
มันยาคู่ก็จะลงหัวเทศแม่นบ่
แม่นแล้ว
ลงได้ของเสียงปากเนาะคือเฮาเราบ่เทียนนี่แหละมันสงบ
แม่นประตูเอ้ย
หากคนเฮาน่ะมันหนักกูมือนี่คือเว้าเนาะ
บ่พังเนาะ
บ่พัง
มันบ่พังบ่พังกันแล้ว
บ่พัง ก็คือกันเพิ่นเว้านี่แล้วอัน บุญเข้าพรรษาอันน่ะห่อกระสากเนาะ ผู้ลงว่าพังเทศแล้วบ่ได้ได้
แม่น อ่า
เสียงของปุ้ย
บ่ได้
โอ้ยเสี่ยวก็หักคอปลาคอใหญ่ของพะเนาแบ่งแหออกไปตึกเนาะ
เอาแล้ว
ผู้นี้ผัดพังแล้วอันตะกี้เนี่ยเทศบ่ได้ย่อแล้วเทศกระสากนี่ เบิดคืนทอดแจ้งแต่หายังเป็นเจ้าน้อยมันกันเด้คือบ้านโคกนี่ช่องมือพุ่นสิแล้วกายว่าเชียว
เอ้ย
แต่ต้องให้นี่ร้อยผูกเพราะมันกันละผูกกันละผูกเนาะ
อืม
ชุดแล้วก็ปุ้ย
อืม
ลานั่นพวก ได้ว่าลงสบายแต่พงแล้วแล้วผู้แล้วหอบไปตึกแห่พุ่นเนาะ
โดย
พอพอลงพังเทศ เสียงคล้องปุ้ยโอ้ยเสียวก็หักพ่อก็พ่อใหญ่เนี่ยเนาะ
อืม
ลาบ่อยู่เสียงคล้องปุ้ย โอ้ยจะโทพุทโธธรรมโม ลาพอได้ เพื่อนผู้หักเสียวยังขึ้นนะพ่อคอใหญ่
อืม
โอ้ยเสียงคล้องโอ้ยเสียวก็หักคอพ่อคอใหญ่เนาะปานนี่ แล้วบ่ได้ซ้ำนี่กันแล้วจังว่า
ยังบ่ได้หยังเนาะประตูเนาะ
บ่ได้แล้วจังว่าเพิ่นจะว่าสมาธิเนาะฟังเทศฟังธรรม
ตั้งจิตภาวนาสมาธิ
เอ้าสมาธิบ่ให้ปากให้ตีง
โอ
มันจังได้จังว่า
้
ยังก็บ่แพ้บ่แพ้เจ้ามาที
ผู้บ่าวเพิ่นบ่ประตูที่เห็นไปมานั่นก็
จัก
หมู่คู่บ่
ผู้คู่พวกกินอันนั่นแหละ
เออ
การว่าลูกหลานนะโอ้ยจะว่า
ลูกหลานน่ะผู้หญิงเนาะ
เออจะว่า
จะหน่อยบัดมีหลานมาให้เลี้ยงอีกแฮ่งกินหนัก
หักษาตัวเองก็ยังบ่กุ้มเลยจังว่าจะเฮ็ดอะไรนะ
รักษาตัวเองบ่คุ้มแล้วถ้ามีหลานเนาะ
ธรรมปีแหละเนาะ
เอ
หักคือว่าและเฒ่าแล้วก็ยาและอันใดก็ยาเฮาเนาะ
อ ประตูบัดเฒ่าแล้วบ่จักความเฮ็ด
บ่จักก็มีแต่หักลูกหักหลานนั่นแหละเขาบ่หักเฮาแหละก็แล้วแต่
บอกเขาหลายเขาบัดร้าย เอ้ยเนาะ
มันยังคิดบ่ได้ จังหวะได้ได้แล้วพวก เอฟ ซี ว่าเอาหาเอาเจ็ดตู้ บ่จักความบ่สิคิดแหละ
อืม
เอาไปมาทุก แต่พ่อว่าเด็กน้อยเขาผูกคอข้อมือนี่เนาะ เมื่อย่างในวังใดนี่ก็ผู้หนึ่งอีก
ว่าดอกประตู
อ้าวเรื่องอันนี้เรื่องผู้เช้านี่
อืม
แม่นผู้เช้าเรื่องนี้มันก็ผูกคอตายในอายุสิบสามสิบสี่ปี
อืมเฮ็ดนี่
เออเฮือนนั่นเว้านี่แหละ มันหัวยางนี่ก็ผูกคอต้นอันนี้ เดี๋ยวว่าได้นอนมาตั้งสติบ่ได้เนาะ
อืม
ก็ตู้นี่บ่หาว่าบัดมาว่าเว้าเว้าซื่อๆเว้าใส่ตัวเองซื่อๆดอกไป
บ่ได้ประตู บ่เว้าได้ไผสินั่น
วะเอาเทื่อก็เว้าเว้นระวังโว้ย สิไปผูกคอตายอยู่ในเฮือน เห็นหน้าจงเฮือนไว้จะบ่มา หากเว้าซื่อๆไผจะไปเฮ็ดได้เนาะ
ว่าข้อยย้านบ่
เว้าเว้าใส่มันจังหะมันเสียใจเนาะ
โอ้ยเสียก็บ่เว้าได้นั่นน่ะบ่เฮ็ด
เว้านะ แต่ไผจะไปเฮ็ด
เอ้ ยบ่เห็นเลยเนาะ
พ่อแม่เออพ่อแม่เลี้ยงมาเบิด
ตอนไปอั่นตอนไปม้างนั่นก็บ่เห็นเลยเนาะน้องกิมมี่เนาะ
อยู่พูด
อยู่หลักสามเด้อว่า
เออตอนนั้นอยู่รักชามเนาะแม่น
มาหลักสามแต่ว่าเราไปก็บ่พ้อได้ไปมื้อนั้นไปหาแล้วแม่เราว่าเราไปเฮ็ดเวียกอยู่หลักสามว่าซั่น
ขึ้นเวียงอีก
เออ
หักกะยาดอก
อือๆ
ในนี้เนี่ย เอฟ ซี โทรลงมา ว่าเขามาเบิ่งเมียเจ้าเอ้า เบิ่งก็เอาแล้วของในปะเลยเนาะ
เออ
มาเบิ่งหรือเขาบ่เอาได้
เป็นได
จังหวะแล้วมันบ่มันบ่ถือ บ่ถือสเปคเขา
เออ
เขามาเบิ่งแล้ว พวกเอฟ
บ่
ซี
บ่แม่นเราบ่เอาบ่
บ่ฮะ
บ่แม่นเราบ่เอาบ่
จักเลย
ว่าแต่เราสิเอามาเบิ่งก็ได้
ไปบ่เอาเขาว่าผู้ชายบ่มักเขาว่า
โอ้ยจักว่าเราบ่มักบ่จักน้องเพิ่นบ่มักบ่จัก
อืม
ว่าแต่เราบ่เอา
อ่าบัดปิดจะสิเว้าพื้นอยู่พัง
เออ มันสิผิดเนาะประตูเนาะ
อืม
มันสินั่นโอ
อาจจะแล้วแต่แล้วเนาะปะแหละ
้ เลิกห่างหย่าลากันไปแล้ว
เขาจะมักก็เอาเขาบ่ได้เอาก็เอาเลย
มักก็เอา
เขาบ่ได้วุ่นวายเลย เขาบ่ได้เห็นหนห้อยผู้
โอ้
อืม
บ่อยากเห็นรถห้อย
เดี๋ยว เห็นแล้วหมูต้มหมูแกงเขาเลย
มัน จนเปื่อยแล้ว
อืมจะว่าเปื่อยเลย
สิลึกเด้อีหลีเนาะประตูเนาะเฮ็ดได้ลงคอเนาะ
เออก็บ่เอาก็บ่เอาใช่แต่ทีแรกก็ยาดอก
เฮ็ดกันได้ลงคอเนาะ
เจ้าพ่อคนจังว่า ดิ้งน้อยเจ้าพ่อเมืองไทยมาฆ่ากันฆ่ากันเนาะ มันมันมีทางออกมันไปฆ่าทิ้งแล้วคำว่า
อืม เออติดต่อ
ถือคุกยามมัน แต่ว่าเฮาในประเทศไทยดอกเสียใจอยู่
เสียใจก็อยู่ผู้เดียวเนาะเฮ็ดเวียกพู้นเนาะ
อืมเห็นเวียกไป
คือช่วงนั้นนี่อกหักแล้วช่วงนั้นเนาะ
อืม
อกหักยำเต่ากินแต่เหล้าช่วงน่ะ
ออกออกแล้วก็ไปเฮาเนาะ
<laughs>
ไปเฮ็ดอะไรก็ได้นั่นไว้กูมือนี่แม่นบ่ ไปทำบุญก็ได้บุญ
จังแข็งแฮงนี่ผู้เฒ่ากินเหล้าบ่คือเป็กเลย
อืม ทำบาปทำบาปก็ได้บาปคนเนาะ
ทำบุญก็ได้บุญ
เอ้า ก็ก็เฮาตัวต้มหมูมันสิดีบ่
เดี๋ยวหมู่กับตัวเฮา
มันหักเป็นไปได้
มีคนตัวเฮาบ่แหละเนาะ
อืมคือคือการกำเฮานี่แหละคนลางคนโอ้ยก็ทอดพ่อคนแม่
เป็นนั่นได้อผู้เฒ่าเอ้ย
ก็ทอดพ่อคนแม่ผัดบ่ไปเก็บเฮากระดูก
เออ
อันนี้กันแหละไผเฮ็ดอะไรก็ได้นั่นนั่นเฮาก็นบคือกันได้มันทำบ่นบได้
อ
แม่นืบ่
ม แม่นๆๆ
มันหักสิเห็นไปนี่แหละอืม
อืม
จังว่า บ่เห็นอัน ไอ้น้องเฮาไอ้น้องทางเมียนี่แหละ คนที่ตายนะให้ขี่เชือกปองถึงหัวมันจะขี่ได้เนาะ
เออมันสิตายเลย
ใช่ว่าคนที่ตาย มาแล้วละหนบละแสงถึกบดได้
เออ
ฮะ นี่กันนะหมู่เห็ดกับเฮาก็ ก็ ก็ได้ใหม่มัน